สวัสดีครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับ โปรแกรมแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ ในกรณีที่ลืมรหัสลืมเมล แล้วเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาหน้าโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปเลือกหาคำว่า Google Chrome พอเราแตะแอป Google Chrome ไปแล้วนะครับปุ๊บ แล้วก็รอ นะครับผม แล้วก็เราก็มาแตะจุด3จุดด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนดูล่างๆจะเป็นคำว่า ตั้งค่า ให้เราแตะเข้าไปเลย แล้วเราก็จะเห็น คำว่ารหัสผ่านนะครับผม เราแตะคำว่ารหัสผ่านเลยครับ แล้วก็เลื่อน อันนี้จะเป็นเมล และรหัสผ่านนะครับ ให้เราติ๊กไปเลย ถ้าเราลืม Facebook อันไหน เราเข้าไปดู สมมุติเรามี 3-4 Facebook เราจำพอจำเมลได้คร่าวๆนะครับ เราก็แตะเข้าไปเลย อาทิเช่นเมลตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็จะเป็นรูปรหัสผ่านนะครับ เราแตะที่ดวงตาปั๊บ มันจะให้เรายืนยันรหัสผ่าน แต่ผมใช้สแกนนิ้วนะครับ แล้วก็สแกนนิ้วไป ปึ๊บ รหัสผ่านก็จะขึ้นมาแล้วครับ พร้อมอีเมล เราก็นำ user ตัวนี้แล้วก็รหัสผ่านไปใส่นะครับผม แล้วก็จะใช้ แอปพลิเคชัน Facebook ได้ปกติเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆต่อไป เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ